คิวยังแน่นอยู่ครับ ยังแน่น ยังรับได้อยู่ อยากรับเพิ่มอีกด้วย ไม่ไม่ไม่ <laughs> อีเวนต์แรกหรือเปล่า ใช่ครับ อีเวนต์แรกเลยครับ New Normal แปลกๆ อยู่บ้านก็เล็มหญ้ากินแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้เริ่มเริ่มคุยกับกำแพงรู้เรื่องแล้ว
โอเคครับไปหน่อยครับโอเค
ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาเอาเลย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 
โอเคครับ ได้ได้ครับ หนึ่งน้ำโอเคครับพ่อนะครับขอบคุณครับพ่อครับตาไม่เห็นโอเคมันแสบตา ขอบคุณครับ
ตามๆไปมันเป็นโอเค ขอบคุณมากอ่ะวิดีโอด้านหลังครับเชิญครับไม่ได้เลยเอาตรงนี้หน่อยครับตรงนี้หน่อยครับโอ้โห โทษทีโทษที
ถ่ายเลยพี่ดาถ่ายเลย
เชิญหลังเลย
ได้ไหมได้
ขอบคุณครับ
ขอต่อด้วยนะคะ
โอเคโอเคอ่ะแป๊บนึงนะคะ ขอกล้องนี้นะคะ
โทษทีโทษทีโทษ
กดแขนแล้วแถลงการแถลงการนะคะนะคะขอกล้องนี้นะ
เหมือนเหมือนเหมือนโดนคดีอะไรสักอย่าง
ไว้เบอร์ห้าเบอร์เดียวนะครับ
อีเวนต์แรกหรือเปล่า ใช่ครับ อีเวนต์แรกเลยครับ
แปลกไหมพี่ New Normal
New Normal แปลกๆ อยู่บ้านก็เล็มหญ้ากินแล้วตอนเนี้ย
เป็นไงบ้างคะงานโดนผลกระทบอะไรยังไงบ้าง
<laughs> ก็มีแล้วก็หยุดถ่ายไปหลายเรื่องอยู่เหมือนกันครับ แต่ก็เอ่อชีวิตที่อยู่บ้านก็ได้อีกมุมหนึ่ง
ค่ะ
ได้อีกมุมหนึ่ง
เจอพรสวรรค์อะไรของตัวเองบ้างไหมคะ
ตอนนี้เริ่มเริ่มคุยกับกำแพงรู้เรื่องแล้ว
มีทำกับข้าวสร้างบ้าน
<laughs> เอ้ยทำกับข้าวยังยังพึ่งคนอื่นอยู่ครับ แต่ที่ ที่เริ่มชอบตอนนี้คือปลูกต้นไม้
อ่าเข้าวงการ
แต่เราอยู่วงการนี้มานานแล้วนะอ่าแต่
ผลกระทบไหมคะ ผลกระทบไหมคะตอนนี้แพงเหลือเกิน
อ๋อไม่ครับผมผมปลูกผักชี ผมปลูกผักชีครับไม้ประดับเราเราเรา เราเราเน้นของกิน <laughs> เพราะไม่รู้ว่าจะมีระลอกสองหรือเปล่าเตรียมเตรียมของกินไว้ก่อน
คือตอนนี้ก็ทำแปลงผักสวนครัวไว้เลย
มีครับมีครับก็ก็อย่างที่บอกเล็มเล็มหญ้าอยู่แถวบ้าน
อันนี้โบช่วยทำได้ไหมคะ
โบเขาโอ้ยตอนนี้เขาธุรกิจรุ่งเรืองครับเขาทำทำสร้อย positive ของเขา อัพบีท
ก็คืออันนี้ทำมานานแล้วหรือว่าเพิ่งช่วง
เพิ่งทำเองสองเดือน
อ๋อไปได้แต่ว่าไปได้สวย
ใช่ไปได้สวยดีเลยล่ะ
อันนี้เป็นหุ้นกันหรือว่าเขาทำ
ไม่ไม่หุ้นเลยครับไม่เจอผมเลยครับ <laughs> ร้อยแต่สร้อย
แสดงว่าช่วงนี้ไม่ได้เจอกันเลย
<laughs> เจอกันอาทิตย์ละครั้งสองอาทิตย์ครั้งอะไรเงี้ย
ก็มีเจอกันบ้าง
เจอกันบ้างเจอกันบ้าง
คุณแม่คุณแม่โบเป็นยังไง
แม่โบดีขึ้นมากแล้วครับดีขึ้นมากแล้วแต่แผลยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังต้องยังต้องเฝ้าดูระวังเชื้ออยู่แล้วก็ต้องปรับอาหารการกินใหม่หมดทุกอย่างเคลื่อนไหวช้า
ก็ได้มีโอกาส
เจอครับเจอครับเจอครับ
พี่โบเขาดูแบบว่าสบายใจขึ้นไหมคะพี่ก๊อต
สบายใจขึ้นครับตอนแรกก็เครียดหนักมากเพราะว่าอยู่โรงพยาบาลหลายเดือนมากแต่ตอนนี้ชิลละตอนนี้ดีขึ้นละ
ตอนนั้นเป็นกำลังใจยังไงให้กันบ้างคะ
ก็ เราก็ต้องพูดกันตรงๆว่าอาการป่วยมันต้องเกิดขึ้นกับทุกคนเราก็เองก็ประมาทไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องให้เขา ดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ standby ตลอด ครับ
แต่ตอนนี้ happy แล้วดูเขาแบบ happy มากมีความสุขมาก
ใช่ใช่ใช่ happy จนผมอิจฉาตอนนี้
จะมี plan เจอกันเร็วๆนี้ไหมคะ
<laughs> ยังไม่ยังก็เจอกันเรื่อยๆนะครับเจอกันเรื่อยๆก็ไปไปบางทีก็พอเขาว่างจากงานผมว่างจากงานก็ไปต่างจังหวัดกัน ครับ
ปีนี้ละครหนังเรื่องแล้ว
ปีนี้ละคร สามเรื่องหนังหนึ่งหนังสองเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง เอ่อผมเขายังไม่สรุปชื่อเรื่อง ครับ
ก็คือคิวก็ยังแน่นปกติ
คิวคิวยังแน่นอยู่ครับยังแน่น
ยังรับได้
ยังรับได้อยู่อยากรับเพิ่มอีกด้วย
อ่า ไม่ได้ร้อน
ไม่ไม่ไม่ <laughs> ไม่ไม่ไม่
ก็อย่างอย่างงาน ประเทศที่เคยไปเดินสาย
เออเป็นไงบ้างคะ
โอ้
ยังไงฮะจากการโควิด
จริงๆจริงๆแผนจะไปสิ้นปีนี้ครับแต่ทีนี้ที่นู่นหนักกว่าเรานะ ที่นู่นก็
ที่ประเทศไหนนะคะ
ที่อเมริกาครับหนักกว่าเราหนักกว่าเราเอเจนต์ที่นู่นก็ก็ต้องก็ต้องเบรกไปก่อน คนที่ติดต่อที่ไทยก็ต้อง เบรกไปก่อนเพราะตอนนี้เขาก็เหมือนรักษาแผลตัวเขาเองอยู่ ครับ
ทุกคนก็ต้องต้องเบรก
เราเราเสียดายโอกาสตรงนี้ไหม
เสียดายโอกาสไหม ผมว่ามันไม่ ถ้านั่งเสียดายมันก็ไม่รู้จะมีอะไรดีขึ้นก็ต้องรับกับมันให้ได้เพราะผมเชื่อว่าไม่ใช่แต่ผมพวกพี่ๆเองก็ได้รับผลกระทบหมดก็คงคุยกับกำแพงเหมือนกัน
เหมือนว่าจังหวะชีวิตเลยมันเริ่มมาแล้วอะไรเงี้ยพอเออมาเจอโควิดก็ทำให้แบบเออต้องเหมือนต้องเบรกไปไปจังหวะ
แต่ผมว่ามันดีตรงที่ว่ามันทำให้ผมทบทวนตัวเอง มากขึ้นกว่าเดิม ว่าชีวิตที่ผมกำลังใช้อยู่เนี่ย work หรือเปล่า อ่าพอกลับบ้านไปพอได้อยู่บ้านเยอะๆก็พบว่าเออ เราไม่เคยอยู่บ้านจนเห็นรายละเอียดของบ้านเลยนะว่ามันต้องซ่อมตรงไหนต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง พอเขาเปิดเปิดให้ออกไปซื้อของได้ก็ไปร้านเหล็กก่อนเลย
ทำอะไรซ่อมอะไร
<laughs> ซ่อมทุกอย่าง <laughs> กำพงกำแพงซ่อมหมดเลย
เออเออเออได้ใส่ใจบ้าน
ครับ ใช่ปกติเราอยู่บ้านเราอยู่จริงๆไง
นอนอย่างเดียว
เออเช้าเราก็ออกนี่พออยู่บ้าน อาทิตย์แรก อาทิตย์แรกนี่ยังคุยภาษาคนอยู่อ่าอาทิตย์ที่สองเริ่มเริ่มคลานลงบันไดแล้ว
มีโอกาสวาดรูปมากขึ้น
<laughs> วาดรูปครับวาดรูปวาดรูปวาดรูปแต่แต่ก็ลำบากอยู่สีหมด เออสีหมดนะ
ทุกอย่างปิดหมด
ปิดหมดทุกอย่างปิดหมดอืม
ถามถึงซีนหวานนิดนึงออกกำลังกายโอ้หลายคนอิจฉามาก ออกกำลังกายแบบว่า
อ๋อออกกำลังกายครับ
กับกับโบ
อ๋อเขาจ้าง
เออ
เออ
เป็นคลิปที่ทำไปนั่นคลิปเหรอ
ใช่ใช่เป็นไวรัลคลิปครับผมเพราะปกติก็ไม่ได้ทำแบบนี้นานแล้วผมแบกเขาไม่ไหวหรอกหนัก
ภาพออกมาแบบว่าคนแบบว่าเอ้ย
<laughs> ไม่ไม่ ผมว่าผมว่าก็ดีออกนะเพราะพอเราคบกันนานแล้วเราก็ยังยังมีความเป็นเด็กๆกันอยู่อะไรเงี้ยอืมก็ดี ครับ
ปกติมีซีนหวานแบบนี้บ่อยไหมคะ
เพราะเราผมกับโบเนี่ยคบกันเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นทั้งน้อง
อืม
มันเลยทำให้เราคุยกันหลาย part มากแล้วเราก็เล่นกันเป็นเด็กๆเลยเขาก็จริงๆแล้วภาพที่เห็นเขาจริงๆเขาซนกว่านั้นเยอะอืม
ในไอ ปกติออกกำลังกายแบบนี้อยู่แล้วไหมคะ
ไม่ครับผม เขาจ่ายตังค์เขาจ่ายตังค์เออ เขาจ่ายตังค์เข้าใจเปล่า เออเขาเออเขาได้ตังค์ พูดไป <laughs> เออเขาเออ
มีติดต่อมา สามารถหวานกว่านี้ได้อีก
เฮ้ยมาดิมาดิ
คือมันตรงกับเขาเรียกอะไรตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราพอดีด้วยใช่ไหมคะ
ก็ต้องทำให้ตรงแหละ <laughs> โอเค
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราเป็นโบเหรอ
ได้ได้ครับได้ครับ
นิดนึงแล้วก็เรื่องของโควิดด้วยอะไรต่างๆ
อ๋อ จริงๆแล้วเอ่อผมว่าเนื้อหา เราต้องใช้คำว่าเรื่องนี้มันมันไม่ได้มีเฉพาะแค่ยุคนี้ มันมีมาทุกยุค แต่บังเอิญเรามาออนมามามาฉายในช่วงที่มันกำลังมีเรื่องพวกนี้พอดี แต่ทีนี้ก็อยากให้ให้วางใจไว้จุดหนึ่งว่าหนังเป็นไปเพื่อความบันเทิง เป็นไปเพื่อความบันเทิง ถามว่ากังวลไหมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กังวลอะไร ครับ ถามซะน่ากลัวเลย
มีแล้ว
ฮะ
เป็นตัวแทนหน่อย
อ๋อโอเค ก็คืนยุติธรรมนะครับ วันที่ สิบสอง สิงหานี้นะครับ ในโรงภาพยนตร์อยากให้ไปดูกันนะครับ นานแล้วนะครับ เราไม่ได้มีหนังไทยแบบนี้ อุดหนุนหนัง อุดหนุนหนังไทยกันนะครับ
ความเหลื่อมล้ำความเป็นคน มันอยู่ที่คนทั้งหมด
ภาพยนตร์เรื่องนี้ เราคาดหวังนะครับ ว่าจะถูกใจ
กัน <laughs> ผสมร่วมกัน ก็อยากให้มาติดตามกันเยอะๆครับ นอกจากจะได้ความบันเทิงไปแล้ว อย่างที่พี่โน้ตบอก บางทีเราได้ตั้งคำถามว่า ถ้าเราเป็นผู้กระทำล่ะ
อืม
เราจะ ตั้งค่าความยุติธรรมไว้ยังไง
ครับ
แล้วถ้าเราเป็นผู้ถูกกระทำเราจะตั้งค่าความยุติธรรมไว้ยังไง
ครับ
บางทีหนังเนี่ย พอมันทำให้เราเกิดการตั้งคำถามนิดๆหน่อยๆ แต่นั่นไม่ใช่เมนหลัก
อืม
เมนหลักคือความบันเทิง <laughs> เพื่อความสนุกสนาน
สนุกแน่นอน
<laughs> ครับผม
ครับผมเชิญพี่อุ๋ยครับมาครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็พอพอพี่อุ๋ยโทรมา พี่อุ๋ยโทรติดต่อมาผ่าน รุ่นพี่อีกคนหนึ่งพี่เมธมาด้วย
ครับ
แล้วก็เราก็โอเค พอได้คุยกับพี่อุ๋ยว่าโปรเจกต์มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมก็รับเลย
ครับ
เพราะว่าเราอยากเล่นหนังที่ที่ได้ ได้ให้งานมันช่วยพัฒนาเราด้วย
ครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้โอ้โหมาเต็มทุกอย่างคิวบู๊หลากหลายอารมณ์
<laughs> ครับ ครับ
มีเอ๋อมีบ้ามีซาดิสใช่ไหมครับผมเข้าใจถูกใช่ไหมฮะ
<laughs> รวมๆกัน
ครับผมยากไหมถามตรงๆยากไหม
เอ่อผมว่าความยากมันเกิดขึ้นจากความไม่เข้าใจ
อืมโอ้โห
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราค่อยๆพยายามทั้งปรึกษาทั้งพี่โน้ตทั้งพี่อุ๋ยจนเราเข้าใจตัวละคร
ครับ
มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อืม
ความยากมันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นความเข้าใจ
ครับ
แล้วเราก็ใช้ความเข้าใจนั้นแสดงออกมาทุกซีน
โอ้โห ตอบดีแบบนี้ผมว่าต้องมีปรบมือนิดนึงเปล่า
<laughs> ขอบคุณครับ
ดีมากงั้นงั้นช่วยนิดนึงเหมือนเป็นการ spoil ความเข้าใจในตัวละครมานพเนี่ยคือยังไงฮะสิ่งที่อยากสื่อออกไปให้คนเห็นไม่ต้องบอกทั้งหมดนะให้คนไปตีความกันเองหลังจากชมภาพยนตร์แต่ลองลองไกด์ไกด์ให้หน่อย
โอเค เอ่อ ก็เป็นเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ มีชีวิตคล้ายจะปกติ
อืม
อ่าคล้ายจะปกติ แล้วก็โดนโดนกระทำ โดนกระทำทีนี้การโดนกระทำของเขาอย่างที่พี่อุ๋ยบอก มันโดนซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า เวลาที่มีใครสักคนหนึ่งทำเราเนี่ย เราไม่ได้โกรธแค้นแค่วันเดียวนะ
อืม
เราโกรธแค้นลากไปอีก บางครั้งเราถึงขั้นชาติหน้าก็ไม่ลืม
อืม
ไอ้ตัวละครตัวนี้มันโกรธแค้น ทั้งวัน แล้ววันหนึ่งมันตัดสินใจว่า no more
ครับ
ต้องมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น แต่ไม่ใช่เป็นไปเพื่อเพื่อที่จะเป็นฮีโร่ให้กับใคร แต่แค่อยากจัดการความรู้สึกด้านลบของตัวเองที่มันคลุ้มคลั่งอยู่ภายใน
ครับ
จากคนโดนกระทำเป็น loser วันหนึ่งก็ไม่เอาละ
ฮะ
ขอไม่ขอไม่ยอมละ
ครับ อ่าโอ้ดูท่าทางหนักอยู่พอสมควร
เป็นคนที่ เวลาเขาคิดอะไรแล้วเขาจะไม่พูดออกมาค่ะ คือเขาจะมีความคิดอยู่ในตัวเขาตลอดตลอดเวลาเขาไม่ว่าเขาจะผ่านเรื่องอะไรมาเขาจะไม่เคยบอกใครเลย